สวัสดีค่ะ บรรยากาศที่สวนยางนะคะกำลังเลี้ยงวัวอยู่นะจ๊ะ ผู้หนึ่งกำลัง นอนพักผ่อนนอนอัปเดต อีกผู้หนึ่ง กำลังเล็มหญ้า ให้กินอยู่ใกล้ๆต้นยาง เอาไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้อง เดี๋ยวดูที่ท่าเจ้าตัวนู้นเขาก่อน เมื่อกี้เห็นทำท่าเหมือนจะเอาหลังอะถูต้นยาง คือต้นยางน่ะมัน พื้นที่ว่างระหว่างต้นยางน่ะมันแคบเนาะ ทีนี้ที่จะผูกมันก็ แคบด้วย แต่ตรงนั้นเนี่ย ต้นยางมันตายไปต้นหนึ่งก็เลยมีที่ว่างก็เลยผูกแบบ เชือกสั้นๆปล่อยเชือกสั้นๆนะคะ ทีนี้เมื่อกี้มันถึงไง ก็ทำท่าเหมือนจะเอาหลังเนี่ยไปถู ต้นยาง คันไงคันหลัง นะกำลังแล้วเมื่อกี้ก็เลยห้ามไว้ก่อน ถ้าก็ถูต้องเอาออกไปที่อื่นแหละเพื่อนๆ ก็ยังอยู่ในสายตาอยู่ เอาสีนวลเมื่อกี้ จะลุก เอาไม่ต้อง จะลุกอีกแล้วไม่ต้องลุก คือถ้าลุกเนี่ยลำบากที่จะต้องพาเดินไปกินหญ้า นอนตรงนี้แหละก่อน ไปเกี่ยวกินนี่ที <laughs> ขออภัยนะคะไปเกี่ยวกินนี่นะคะให้หญ้ากินนี่ที่มัน แก่นะคะ ไม่ต้อง <laughs> ไปเกี่ยวมาแล้วเขาไม่กิน เขาเลือกกินเฉพาะใบอ่อนๆ นะคะ คือเหมือนเขาเห็นว่า หญ้าก็เยอะนะทำไมเอาอันแก่มาให้ <laughs> มันก็รุ่นเดียวกันหมดมันก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆมีแต่อันแก่นั่นแหละแต่ถ้าเป็นเนเปียนี่ ก็เขาจะกินนั่นแหละเพราะมันหอมหวานอยู่แล้วแก่ไม่แก่ก็จะพยายามเคี้ยวยกเว้นปล้องมันก็ต้องสับๆหน่อยให้มัน เคี้ยวได้สะดวก อ้าว คืออะไร ไม่ได้เรียกมากินอะไรเลยนะ คุยกับเพื่อนๆในกล้องอยู่ ค่ะคุยกับเพื่อนๆในกล้อง ไปไหน จะให้พาเดินไปกินหญ้า ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำคลิปเสร็จก่อน ตัวนี้นะคะจะเก็บไว้ต่อพันธุ์นะคะ เป็น ตัวเมียนะคะ เพราะว่าตัวเดิมที่มีอยู่น่ะ เขาอายุเยอะแล้ว นะคะ ก็ เลี้ยงไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ อายุเยอะ นะคะ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้พันธุ์ต่อนะคะ ตัวเมีย แต่ดูเหมือนจะเอาใจยากเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอะไรเนี่ย เอาใจยากเหมือนกันนะ พูดง่ายๆเลือกกิน ค่ะ เพื่อนๆต้นสะเดามัน โค่นล้ม แต่มันก็ขวางทางพอดี ก็ไม่ได้ตัดออกหรอก เพราะว่า คือรถไถมัน ขับลอดได้ไง ลอดได้พอดีเลยนะ พอดีเลยเนี่ย เป็นต้นสะเดาแล้ว อีกอย่างมันยังไม่ตายด้วยเนี่ย เก็บยอดได้ เนี่ยเพื่อนๆ มีดอกแล้ว หน้านี้มันออกดอก เดินตามทำไมเนี่ย ก็รอดได้พอดีอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย รอดได้พอดี เนี่ย ก็เลยไม่ตัดเอาไว้อย่างนี้แหละ เอาไว้มันเกะกะเมื่อไหร่ก็ค่อยตัดออก อันนี้อะไรมาทำรังเนี่ย อุ๊ย ไม่เคยเห็น ภาพจะชัดไหม ให้เพื่อนๆดูมันคืออะไรอ่ะ มีหยักใย มีหยักใยห่อไว้อ่ะ แล้ว อ๋อ มันเป็นแมงมุมทำหยักใย เนี่ย ชักหยักใยทำรัง เสร็จแล้ว ทีนี้ใบของสะเดามันร่วงลงมา เพื่อนๆ มันร่วงลงมาเสร็จแล้วมันก็มาติดอยู่ ตรงหยักใยของแมงมุม มันก็เลยทำให้ดูเหมือน รังอะไร จริงๆแล้วไม่ใช่รังอะไรหรอก นะ เป็นหยักใยแมงมุม แต่ก็ดูสวยดีนะ นี่ด้วย เนี่ย แต่ว่าให้ดูในกล้องมันก็เหมือนดูไม่ออกอะ ไม่ค่อยชัด เอาเป็นว่า แค่นี้ก็แล้วกันเนาะ เพราะเพื่อนๆอยู่ห้องอยู่อีกฝ้าคือไม่ได้เห็นเหมือนของจริงไง ถ้าเห็นของจริงก็คือ มันก็ดูสวยงามนั่นแหละเพื่อนๆ สวยงามนั่นแหละดิฉันว่ามันสวยงามนี่แหละ พาดูอะไรอีกล่ะ แต่ละคลิปเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่อยากทำยาวหรอก แต่ว่า พอถึงเวลาจริงๆแล้วมันไม่จบสักที มีอะไรจะเล่าสู่กันฟังเยอะแยะเลยนะ ไม่อึดไม่ยากเลย หลายๆคน ก็ ลองทำดูเนาะ ตอนที่อยู่ที่ทุ่งนานะ ก็คิดว่ามันอึดยากเหมือนกันนั่นแหละ ไม่รู้จะทำอะไรดีอยู่ที่ทุ่งนา แต่ว่า พอลองทำเข้าจริงๆ เราก็รู้สึกว่าเรามีใจรักนะคะ ช่วงที่เรา ท้อมันก็ท้อนั่นแหละเพื่อน แต่ช่วงที่ทำแล้ว เพื่อนๆประทับใจนะคะ ก็ มีใจรัก ก็เลยมีความพยายามนะ ทีนี้ไม่ต้องพยายามแล้ว เดินไปทางไหนก็มีแต่ เรื่องราวนะคะ มากมายก่ายกองนะ จะลงคลิปให้เพื่อนๆนะ เพียงแต่ว่า ลักษณะการสื่อสารก็ต้องค่อยๆปรับปรุงกันไปเนาะเพื่อนๆ เพราะว่า เรื่องราวของการสื่อสารนะคะ ภาษานะคะ ก็ยังไม่ดีเลยเพื่อนๆ การใช้ภาษานะคะ วันนี้น้ำยางไหลดีจัง บ่าย 2แล้วมั้ง ยังไหลอยู่เลยอะ เมื่อวานเอาน้ำยาง แกะยางไปส่งเขานะคะ ยางก้อนถ้วย เมื่อวานแกะได้เยอะเลยนะคะ ก็ใส่ ครุหิ้ว ใส่ครุหิ้วนะคะ เดินแกะ ตามต้นใส่ครุแล้วก็หิ้ว ครุหนึ่งน้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 กิโลนะคะ เมื่อวานก็ได้ประมาณ 14 นะคะ ที่สวนนี้ได้ 14 จะมีอีกสวนหนึ่งที่นู่นนะคะ ที่นู่นได้ประมาณ 6-7 นะคะ ครุละประมาณ 6-7 ถึง 8 กิโลนะ ก็จะได้ประมาณนั้นแหละเพื่อนๆ รวมๆแล้วเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ไม่ได้เยอะเพราะว่า สวนยางไม่ได้มีเยอะเหมือนคนอื่นเขานะคะ แต่ก็พอได้ค่ากับข้าวนั่นแหละเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ไว้เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ